กองทัพอากาศเมียนมาทิ้งระเบิดไม่ทราบชนิดลงในพื้นที่อำเภอตีแปยิน จังหวัดสวยโบ แขวงสกายประเทศเมียนมาครับ โดยลูกระเบิดไปตกใส่ร้านกาแฟและก็บ้านเรือนราษฎรจำนวน สาม ลูก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันรุนแรงทำให้บ้านเรือนราษฎรในเมียนมา ในท้องถิ่นได้รับความเสียหายหลายหลังคาเรือน บางหลังคาเนี่ยถูกระเบิดทำลายทั้งหลังครับ นอกจากนี้ในพื้นที่จากการไปสำรวจเนี่ยก็ยังมีประชาชนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทั้งหมด สิบแปด คน แล้วก็ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกจำนวนมาก เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยส่งโรงพยาบาลในพื้นที่หลายแห่ง ถ้าไปสอบถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาเล่าให้ฟังแบบนี้เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุชาวบ้านกำลังดูการถ่ายทอดสดแข่งขันฟุตบอลซีเกมจากประเทศไทย ในห้วงเวลาดังกล่าวเนี่ยทีมชาติเมียนมากำลังแข่งกับทีมชาติฟิลิปปินส์ครับในร้านกาแฟ แต่ระหว่างที่ชาวบ้านเขาดูการถ่ายทอดสดในร้านกาแฟอยู่ มันเกิดเหตุการณ์ทิ้งระเบิดที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น จนสร้างความเศร้าสลดให้กับคนในพื้นที่ เพราะว่าชาวบ้านที่ดูการแข่งขันซีเกมอยู่ได้รับบาดเจ็บ และจำนวนหนึ่งก็เสียชีวิตด้วยนะครับ ส่วนการสู้รบระหว่างทหารเมียนมากับกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู บริเวณบ้านมิลละปาน รัฐกะเหรี่ยงเมียวดีประเทศเมียนมา จุดนี้ก็อยู่ตรงข้ามกับบ้านห้วยมหาวง แล้วก็บ้านแม่โกนเกณฑ์ตำบลมหาวันอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก มีการปะทะกันรุนแรงมากขึ้นครับ เจ้าหน้าที่ก็มีการประกาศให้ชาวบ้านริมแม่น้ำเมย ต้องอพยพออกจากพื้นที่ทันที เนื่องจากมีกระสุนปืน และก็ลูกปืนคอเนี่ยตกข้ามมาอย่างฝั่งไทยด้วย ซึ่งก็มีการปรากฏภาพของบ้านชาวบ้านของฝั่งไทย แล้วก็ประชาชนก็ได้รับบาดเจ็บไปด้วยนะครับ
มีความคิดเห็นนะคะจากทางผู้บัญชาการทหารสูงสุดค่ะพลเอกอุกฤษบุญตานนท์นะคะบอกว่าหน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรเนี่ยมีการปฏิบัติตามกฎการใช้กำลังนะคะแล้วก็ประสานงานในพื้นที่ผ่านกลไก ที บี ซี ค่ะแล้วก็มีการสื่อสารไปยังกองกำลังชาติพันธุ์เพื่อแจ้งนะคะว่าไม่ให้มีเหตุลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกหากเกิดซ้ำก็จะใช้มาตรการต่างๆต่อไปค่ะ
นอกจากนี้หน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรนะครับก็มีการจัดกำลังลาดตระเวนตลอดพื้นที่ชายแดนจังหวัดตาก เพื่อเป็นการรักษาความปลอดภัยและก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน เนื่องจากอยู่ใกล้กับพื้นที่เสี่ยง จากสถานการณ์การสู้รบตามแนวชายแดนไทยเมียนมา ก็จะเป็นการดูแลประชาชนในพื้นที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับ